立刻封锁所有出口。
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้ง
秦英粉正在A 区C 座。
ท่ามกลางมหานครทางตอนเหนือของจีน
重复，立军行动。
เมื่อม่านรัตติกาลเคลื่อนเข้าปกคลุม จังหวะชีวิตที่ดูเหมือนจะเชื่องช้าลง แท้จริงแล้วยังคงเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันอยู่ในเงามืด บาร์เหล้า ร้านอาหาร และถนนเปลี่ยวที่เชื่อมต่อเขตชานเมือง ยังคงสว่างไสวไปจนรุ่งสาง และณที่แห่งนั้น การพบพานชั่วข้ามคืนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นทุกราตรี คำเชื้อเชิญให้ดื่มแก้วต่อแก้ว รอยยิ้มตามมารยาทที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัย ใครเลยจะรู้ว่าท่ามกลางการพบเจอเหล่านั้น มีกี่ครั้งที่เป็นไปอย่างจริงใจ และกี่ครั้งที่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว เพราะภายใต้แสงไฟสลัวและเสียงดนตรีที่อึกทึก สิ่งที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่ความมืด แต่คือการไว้ใจคนผิดที่ เพียงแค่คำชวนให้ดื่มอีกแก้วเป็นแก้วสุดท้าย ข้อความที่ตอบกลับช้าไป หรือรถที่พาไปผิดเส้นทาง บางครั้งมันก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนค่ำคืนธรรมดาให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจหวนคืน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คดีล่วงละเมิดทางเพศ ความรุนแรง และการหายตัวไปของหญิงสาว มักเริ่มต้นจากสถานการณ์เล็กๆ น้อย ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่มีการเตือนล่วงหน้า มีเพียงความประมาท และความไว้ใจที่วางผิดที่ ในเมืองที่สว่างไสวด้วยแสงไฟ ความระมัดระวังมักเป็นสิ่งแรกที่ถูกลืมเลือนไป และในช่องว่างระหว่างความไว้ใจกับการป้องกันตัวนี่เอง ที่อาชญากรรมมักจะหาหนทางคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ไม่คาดฝัน และโหดเหี้ยมเสมอ เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ คือเครื่องย้ำเตือนถึงสัจธรรมข้อนั้น ว่าความปลอดภัยไม่เคยเป็นเรื่องที่ได้มาโดยง่าย และบางครั้งการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยในค่ำคืนเดียว ก็อาจเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งไปตลอดกาล คืนวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2010 บนถนนที่ทอดยาวผ่านหุบเขาเตี้ยๆ ในอำเภอซินหลง สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าสนและที่ดินรกร้าง ในยามค่ำคืน มีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านป้ายบอกทางที่ขึ้นสนิม เกือบเที่ยงคืนแล้ว คนขับรถบรรทุกวัสดุก่อสร้างคนหนึ่ง สังเกตเห็นเปลวไฟสีแดงลุกโชนอยู่เบื้องหน้า ตอนแรก เขาคิดว่าคงมีใครมาจุดไฟเผาขยะ จึงชะลอความเร็วลง แต่ยิ่งเข้าใกล้ กลิ่นไหม้ที่รุนแรงจนยากจะบรรยาย ก็ยิ่งคละคลุ้งขึ้นเรื่อยๆ สร้างความรู้สึกน่าขนลุกอย่างประหลาด ด้วยความสงสัย เขาจึงก้าวลงจากรถเพื่อเดินเข้าไปดู และเมื่อแสงไฟหน้ารถของเขาสาดส่องไปยังกองไฟนั้น เขาก็ถึงกับแข็งทื่อไปในทันที สิ่งที่กำลังลุกไหม้อยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงนั้น ไม่ใช่กองขยะ แต่มันคือร่างของมนุษย์ ไฟกำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงบริเวณช่วงลำตัวของร่างนั้น เขารีบถอยหลังกลับไปที่รถ คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ เปลวไฟเริ่มมอดลงแล้ว บนพื้นดินกรวดปรากฏรอยไหม้สีดำเป็นทางยาว มีเศษพลาสติกที่ถูกเผาจนหงิกงอผิดรูปตกอยู่ ร่างมนุษย์ในสภาพนอนหงาย แขนขางอเข้าหากัน ถูกเผาจนไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกไปทั้งร่าง กลิ่นไหม้นั้นไม่เหมือนกลิ่นพลาสติก ไม่ใช่กลิ่นไม้หรือผ้า แต่เป็นกลิ่นที่ทำให้ทุกคนตระหนักได้ทันทีว่า ที่นี่มีชีวิตหนึ่งได้จบสิ้นลงแล้ว บริเวณหน้าอกและหน้าท้องถูกเผาอย่างหนักจนผิวหนังปริแตก รอบลำตัวถูกพันธนาการด้วยวัสดุคล้ายเทปกาว ซึ่งละลายเหนียวติดกันเหมือนยางมะตอย ที่มุมหนึ่งของพื้นดิน พบขวดพลาสติกที่บิดเบี้ยวและไหม้เกรียม แต่ยังคงมีกลิ่นของสารระเหยรุนแรงโชยออกมา เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานใช้ไฟฉายส่องสำรวจรอบๆ บริเวณ พบร่องรอยการลากเป็นทางยาวกว่า 2 เมตรจากขอบถนนลงมายังจุดที่พบศพ เหมือนมีวัตถุน้ำหนักมากถูกลากลงมาจากถนน แต่ไม่มีร่องรอยเลือดหรือรอยล้อรถที่ชัดเจน เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะจอดรถเพียงชั่วครู่แล้วรีบจากไปทันที คนขับรถบรรทุกผู้เป็นพยานยังคงอยู่ที่เกิดเหตุ เขาให้การว่าไม่เห็นรถคันอื่นเลยในขณะที่ขับรถผ่านบริเวณนี้ เขาพบกองไฟเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกา 47 นาที และกลิ่นผิดปกติก็ทำให้เขาตัดสินใจหยุดรถดู หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้น ร่างของผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งไปยังศูนย์นิติเวชประจำมณฑลในเช้าวันรุ่งขึ้น จากการชันสูตรอย่างละเอียด พบว่าศพถูกพันธนาการถึง 3 ชั้น ได้แก่ถุงพลาสติกหนา ผ้าห่มนวม และเทปกาวขนาดใหญ่ วิธีการห่อศพเช่นนี้ บ่งชี้ว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเพื่อปกปิดอำพราง ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ศีรษะถูกเผาจนเสียรูป แต่เมื่อตรวจสอบในช่องปากอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่ก็พบวัตถุโลหะมันวาวชิ้นเล็กๆ มันคือจิวลิ้น เครื่องประดับที่ทำจากโลหะผสมไทเทเนียมทนความร้อนสูง ผลการเอ็กซเรย์ไม่พบร่องรอยการแตกหักของกะโหลกศีรษะ แต่เมื่อผ่าชันสูตรช่องท้อง กลับพบของเหลวสีเข้มปนกับลิ่มเลือด ตับมีรอยฉีกขาดคมกริบ ทะลุผ่านเส้นเลือดใหญ่ เป็นสาเหตุของการตกเลือดในช่องท้องอย่างรุนแรง ที่สำคัญที่สุดคือ ในปอดไม่มีร่องรอยการสูดดมควัน และในหลอดลมก็ไม่มีร่องรอยการถูกความร้อนเผาไหม้ นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า เหยื่อเสียชีวิตก่อนที่จะถูกเผา นอกจากนี้บริเวณลำคอยังพบรอยแทง4แผล และในหัวใจก็พบฟองอากาศจำนวนมาก ซึ่งบ่งชี้ว่าบาดแผลอย่างน้อย1แผลเกิดขึ้นในขณะที่หัวใจยังคงเต้นอยู่ ผลการชันสูตรเบื้องต้นสรุปได้ว่า ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาว อายุประมาณ 20-25 ปี สาเหตุการตายคือการตกเลือดในช่องท้องอย่างรุนแรง และบาดแผลจากการถูกแทง ท่ามกลางหลักฐานทั้งหมด จิวลิ้นไทเทเนียมชิ้นเล็กเอกนี้ กลายเป็นกุญแจสำคัญเพียงชิ้นเดียวที่จะไขปริศนาตัวตนของเธอได้ จากการตรวจสอบ พบว่าจิวหลินรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายาก มีจำหน่ายเฉพาะในร้านเจาะร่างกายเฉพาะทางในเมืองใหญ่เท่านั้น ตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบรายชื่อร้านเหล่านี้ และในที่สุดก็พบร้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองฮาบิน ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองฉางชุนไปประมาณ 200 กิโลเมตร ที่เคยลงโฆษณาจิวหลินรุ่นนี้
เจ้าของร้านตรวจสอบสมุดบันทึกลูกค้า และพบชื่อที่น่าสงสัย ซึ่งมาใช้บริการเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม พนักงานจดจำได้ว่า ลูกค้าคนนั้นชื่อหวันอี อายุประมาณ 20 ปี มากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ข้อมูลนี้ตรงกับรายงานบุคคลสูญหายที่ตำรวจฮาบินได้รับเมื่อ1สัปดาห์ก่อนหน้า หญิงสาวชื่อเซี่ยหวันอี้ เซี่ยหวันอีหายตัวไปตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 6 มิถุนายน ถึงแม้ครอบครัวจะแจ้งความ แต่คดียังไม่ถูกพิจารณาเป็นเรื่องร้ายแรงนัก เพราะเธอใช้ชีวิตอย่างอิสระ และไม่ค่อยติดต่อกับครอบครัวอยู่แล้ว ภาพถ่ายของเซี่ยหวันอีถูกส่งไปยังศูนย์นิติเวชแม้จะไม่สามารถเปรียบเทียบใบหน้ากับศพที่ไหม้เกรียมได้ แต่ข้อมูลเรื่องจิวลิ้นไทเทเนียมนั้นตรงกันอย่างสมบูรณ์ แต่เพื่อการยืนยันตัวตนที่แน่ชัด 100%เจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานทางทันตกรรม จากการตรวจสอบประวัติการรักษาฟันของเซี่ยหวันอี พบว่าเธอเคยไปอุดฟันกรามซ้ายด้วยวัสดุเซรามิกสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะที่พบได้ไม่บ่อยนัก เมื่อนำฟิล์มเอ็กซเรย์จากคลินิกทันตกรรมมาเปรียบเทียบกับผลเอ็กซเรย์จากศพ ทุกอย่างก็ปรากฏชัดเจน ร่องรอยการอุดฟันและลักษณะของข้อต่อกรามนั้น ตรงกันทุกประการ ในที่สุด ปริศนาตัวตนของร่างนิรนามก็ถูกคลี่คลาย ศพที่พบข้างทางหลวงนั้น คือเซี่ยวันอี อายุ 24 ปี ชาวเมืองฮาบิน จากการสืบสวนเพิ่มเติม พบว่าเซี่ยหวันอีทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในบาร์แห่งหนึ่ง คืนวันที่ 5 มิถุนายน หลังจากเลิกงานตอน 5 ทุ่ม เธอได้ไปเที่ยวต่อกับเพื่อนๆที่บาร์อีกแห่งในตัวเมือง กล้องวงจรปิดของบาร์บันทึกภาพของเธอไว้ได้ เธอสวมชุดเดรสสีดำและดูอารมณ์ดี จนกระทั่งเวลาประมาณตี 2ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับเธอ เขาดูอายุราว 30 กว่าปี รูปร่างสูงโปร่ง ทั้งสองคุยกันครู่หนึ่งและแลกเบอร์โทรศัพท์กัน เพื่อนสนิทของเธอให้การว่า ชายคนนั้นแนะนำตัวเองว่าชื่อเฉินจวิน และทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ต่อมาเวลา 3 นาฬิกา 12 นาที แฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อจางเหลย ก็มารับเธอกลับไปส่งที่หอพัก จางเหลยให้การว่าเขาไปส่งเธอแค่ที่หน้าประตูแล้วก็กลับ ข้อมูลจากโทรศัพท์ยืนยันว่า เธอส่งข้อความหาแม่ตอน 3 นาฬิกา 42 นาทีว่าถึงห้องแล้ว และนั่นคือการติดต่อครั้งสุดท้ายของเธอ
เมื่อกู้ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของเซี่ยหวั่นอีคืนมา ตำรวจพบเบอร์โทรศัพท์ปริศนาเบอร์หนึ่งที่โทรเข้ามาหาเธอถึงสองครั้งในช่วงเวลาที่เธอหายตัวไป
จากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ พบว่าเบอร์โทรศัพท์ปริศนานี้เคลื่อนที่จากบริเวณบาร์ไปยังละแวกหอพักของเธอ ก่อนจะมุ่งหน้าลงใต้ตามเส้นทางหลวงซินหลง ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่พบศพของเธอ
ซิมการ์ดเบอร์นี้เป็นซิมแบบเติมเงินที่ไม่ต้องลงทะเบียน และโทรศัพท์ที่ใช้ก็เป็นรุ่นเก่าที่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ รูปแบบการใช้งานเช่นนี้ ชี้ให้เห็นว่าคนร้ายมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เป้าหมายของตำรวจในตอนนี้จึงพุ่งเป้าไปที่ชายปริศนาผู้ใช้โทรศัพท์เครื่องนั้น ชายที่อ้างว่าชื่อเฉินจวิน จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดในบริเวณนั้นอย่างละเอียด ตำรวจสามารถรวบรวมลักษณะของชายต้องสงสัยได้ โครงหน้าเหลี่ยม จมูกโด่ง สูงประมาณ 178-182 เซนติเมตร และมีลักษณะการเดินที่ผิดปกติเล็กน้อย ที่สำคัญคือกล้องวงจรปิดจับภาพเขาได้ขณะกำลังขับรถกระบะสีเงินคันหนึ่งออกจากตัวเมืองในคืนนั้น เมื่อนำภาพใบหน้าของเขาไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลอาชญากรรม ระบบก็แจ้งเตือนว่าใบหน้านี้ตรงกับชายที่ชื่อเหอเหลียงซิน อายุ 34 ปี ผู้เคยมีประวัติก่อเรื่องในบาร์เมื่อ 3 ปีก่อน ตำรวจตามสืบจนพบรถกระบะสีเงินคันดังกล่าว จอดทิ้งไว้ในโกดังร้างแห่งหนึ่งชานเมือง ภายในรถ บนพื้นกระบะท้ายมีคราบสีเข้ม เมื่อใช้แสงอัลตราไวโอเลตส่อง ก็ปรากฏร่องรอยของคราบเลือดที่ถูกเช็ดล้างทำความสะอาดไปแล้วอย่างชัดเจน
ในภายในโกดังนั้น ตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญอีกมากมาย ทั้งถังสีเปล่า ขวดน้ำมันเบนซิน ผ้าขี้ริ้ว และที่น่าตกใจที่สุดคือ มีดปอกผลไม้เล่มหนึ่ง ซึ่งยังมีคราบเลือดติดอยู่
และแล้วหลักฐานชิ้นเด็ดก็ปรากฏ ตำรวจพบโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าที่ไม่มีแบตเตอรี่ซุกซ่อนอยู่ เมื่อใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไป หมายเลขประจำเครื่อง IMEI ของโทรศัพท์เครื่องนี้ ตรงกับหมายเลขของโทรศัพท์ปริศนาที่ใช้โทรหาเซี่ยหวั่นอี ในคืนที่เธอหายตัวไปพอดิบพอดี หลักฐานทั้งหมดมัดตัวเหอเหลียงซิ่นอย่างดิ้นไม่หลุด เขาคือเฉินจวิน ชายที่พบกับเหยื่อในบาร์และเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอก่อนที่เธอจะกลายเป็นศพ เมื่อถูกนำตัวมาสอบสวน ในตอนแรก เหอเหลียงซิ่นยังคงมีท่าทีสงบนิ่ง เขาให้การว่าการตายของเซี่ยหวั่นอีเป็นอุบัติเหตุ เขาอ้างว่าหลังจากที่กลับมาจากบาร์เธอดื่มเหล้าจนเมา แล้วล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตในอู่ซ่อมรถของเขา โดยความตกใจและกลัวความผิด เขาจึงนำศพไปเผาเพื่อทำลายหลักฐาน แต่คำให้การของเขากลับเต็มไปด้วยข้อพิรุธและขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างสิ้นเชิง 1. ผลชันสูตรยืนยันว่าเหยื่อเสียชีวิตจากการถูกแทง ไม่ใช่จากการล้มหัวฟาดพื้น 2. สภาพที่เกิดเหตุในโกดัง แสดงให้เห็นถึงการทำความสะอาดอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่การกระทำของคนที่กำลังตื่นตระหนก 3. ช่วงเวลาที่เขาอ้างว่าเกิดอุบัติเหตุนั้น ขัดแย้งกับข้อมูลการใช้โทรศัพท์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขายังคงโทรหาเธอหลังจากช่วงเวลาดังกล่าว และ 4. บนมีดปอกผลไม้ที่พบในที่เกิดเหตุ มีทั้งลายนิ้วมือและ DNA ของเขาและเหยื่อ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานที่แน่นหนา และไม่อาจปฏิเสธได้ ในที่สุด เหอเหลียงซิ่นก็หมดหนทางที่จะแก้ตัว ศาลชั้นต้นเมืองฉางชุน ได้เปิดการพิจารณาคดีในช่วงปลายปี 2010 แม้จะไม่มีประจักษ์พยาน แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ทั้งลายนิ้วมือ DNA ข้อมูลโทรศัพท์ และร่องรอยต่างๆ ก็ได้เรียงร้อยเรื่องราวในคืนเกิดเหตุได้อย่างสมบูรณ์ เหอเหลียงซิ่นถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และทำลายซ่อนเร้นศพ ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต คดีนี้ได้ถูกบันทึกไว้ในแฟ้มคดีอาชญากรรมของจีน ในฐานะคดีตัวอย่างที่สามารถระบุตัวตนของเหยื่อและคนร้ายได้ โดยอาศัยเพียงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล แม้จะไม่มีพยานรู้เห็นโดยตรงเลยก็ตาม แต่เหนือสิ่งอื่นใด คดีของเซี่ยหวันอี ได้ทิ้งบทเรียนอันหนักอึ้งไว้ให้กับหญิงสาวในยุคปัจจุบัน ที่แสงสีและโลกโซเชียลทำให้เส้นแบ่งระหว่างความไว้ใจ และภยันตรายบางเบาลงทุกที เธอไม่ได้เป็นคนประมาทเลินเล่อ เพียงแต่เธอเชื่อใจคนง่ายเกินไป เธอเชื่อในรอยยิ้ม เชื่อในท่าทีสุภาพ และเชื่อว่าคนแบบนั้นไม่น่าจะทำร้ายใครได้ แต่คนร้ายมักไม่ได้มาในคราบของปีศาจเสมอไป พวกมันมักจะเข้ามาในคราบของคนสุภาพ พูดจาอ่อนหวาน และใช้สายตาที่ทำให้คนอื่นตายใจ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ไม่ใช่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว แต่คือการมีสติและความระมัดระวังอยู่เสมอ จงรู้จักปฏิเสธเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย และอย่าไว้ใจอยู่กับคนแปลกหน้าตามลำพังโดยเด็ดขาด เพราะในเงามืดของโลกใบนี้ ไม่ใช่แสงสว่างทุกดวงที่จะเป็นแสงของรุ่งอรุณเสมอไป